ผมจะเล่นมังกรครับ
คู่ต่อสู้หน้าใหม่เจ็ดคนพร้อมไหม
ซึ่งเริ่มมาไม่มีมังกรให้เรา ไม่พร้อม ผมละเซ็งจริงๆขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำสักครู่ครับให้ให้ดูให้ดูผม เสมอ มันไม่ทันอ่ะ คือถ้าเรารีบวิ่งไปตอนนี้นะปึ้งปึ้งเปิดประตูปักปังเดินออกไปตอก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 เปิดปุ๊บเข้าปุ๊บอ่ะ เข้าห้องน้ำทำธุระ สักพักเลยทำธุระสักพัก ประมาณประประมาณ
อย่าบอกใครนะ ข้าเชียร์เจ้าอยู่
ประมาณนี้ อ่ะเรากดน้ำ เราล้างมือครับ เราก็เดินกลับมาป๊อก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 แบบเร็วด้วยแบบรีบ เปิดประตูปังปึ้งปึ้งพอดีนี่หว่าทำไมเราไม่ไป ไม่ <laughs> เป็นไรพอเริ่มนี้ปุ๊บผมกด up down แล้วก็จะไปเข้าห้องน้ำโอเค ทำ YouTube มานานหรือยังครับทำมานานแล้วนะ
เมื่อกี้สุดยอดเลย
นี่มังกร
กดดันต่อไปนะ
ไม่เอาเลยสักอันเจ้าสองดาว
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
เกิดอะไรขึ้นเราแพ้ได้อย่างไร เราแพ้ได้อย่างไร ใจเย็นสิเพื่อน ตาหน้าตาหน้า กดติดตามตั้งแต่คลิปสามเทพโอ้โห ผมเลยอย่างชอบพี่เลยขอบคุณมากครับ ถ้าไม่ล้างมือจะเหลือเวลาครับล้างสิ
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
อ่อนแอก็แพ้ไปกันเลย คนจริงต้องมีตาคนคุ้นเคย ล้างมือสิทำไมชอบบอกว่าผมล้างมือหรือเปล่า มันไม่ควรจะสงสัยนะเสมอโอเคยังโอเคอยู่ ลองรีบไปห้าดาวให้เร็วที่สุดเพราะถ้า Alexstraza ไปถึงห้าดาวนะเราจะได้รับการค้นพบ
ยินดีต้อนรับกลับมา
ข้อดีของมันคือค้นพบครับ
ข้างนอกเป็นไงบ้างอะ
เจ้าสองตัวนี้จริงๆอยากได้ตัวเนี้ยไก่เนี่ย เพราะว่าเจ้าเนี่ยมันผูก buff stat มานิดนึง เมื่อก่อนมันแบบแค่สองสี่มันห่วยแตกมาก ตอนนี้มันกลายเป็นสามสี่มันก็โอเค เชื่อผมเถอะ เชื่อผมเถอะ ผมจะเล่นมังกร
มีมินเนี่ยนไว้เล่นบ้างก็ไม่เลว
ใครเล่นอเล็กตาซ่าไม่เล่นมังกรมั่ง ผมจะเล่นมังกร ยังไงผมก็จะเล่นมังกร <laughs> อ่า ไหนดูมือสิ นี่ไง <laughs> มาเลย turn ต่อไปเราก็จะ up ดาว แล้วก็หยิบมาตัวหนึ่ง ตัวสองดาว โอ้โห มันได้บ้านี่ตั้งแต่ตานี้เลยเหรอ นี่มันระดับห้าดาว มันเอามาจากไอเซรุสไง แล้วมัน buff ทุกตาตั้งแต่ตานี้เลยครับ มันจะหามังกรเลยเนี่ย ซวยแล้ว มันมีไอ้เจ้ามังกรตัวนั้นตั้งแต่แรกเลยอ่ะ โหย เกมนี้รู้สึกว่าต้องใช้พิษแล้วนะ ถ้าอยากจะเป็นที่หนึ่งอ่ะ หรือไม่ก็ให้ใครก็ได้รีบถีบมันให้ให้แพ้ไปเลย
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
ต้องรีบถีบมันให้แพ้ครับ เราเจอเจ้านี่ มันเล่นอะไร มันเล่นมังกร ถ้ามันเล่นมังกรเอามือหลอกไป <laughs> คุณเล่นมังกรใช่ไหมเอามือหลอกไป ตอนนี้เราอยู่ในสถานะของสามดาว กำลังจะกลายเป็นสี่ดาว แล้วก็ห้าดาว ผมเคยเล่นอเล็กแล้วไม่เจอมังกรจน จนสี่สี่ดาว <laughs> น่าสงสาร ไหน ต้องสวดไม่ให้เจอ เอ เอฟ เค ถูกต้องครับ ถ้าจะเจอ เอ เอฟ เค ต้องฆ่ามันให้ให้ตายไปเลยครับ ไปทำข้าวกินปันซ่าชโลกำลังจะอัพโหมด multiplayer นะครับ ดีนะ ดีเลยแหละ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ดีครับ มาทันไหมท่านครับ แต่ว่าผมจะเล่นไม่นานนะพรุ่งนี้ผมต้องตื่นเช้า มา คนจริงต้องขายตัวละห้าดาวครับ ต้องเอาขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วเหลือมังกรสองตัว อย่างนั้นจริงๆเหรอ มันตีก่อน อ่าโอเค มันเอาเจ้านั่นไปก็โอเค ไม่เป็นไร เอาละ เยี่ยมมาก ตีดี โอ้ ไม่ดีละ อ่า ตีดี อ่าชนะ โอ้ ชนะ ขอโทษนะครับคุณราฟาร์ม โดนเข้าไปห้า damage เอออ๋อ อย่าลืมทำเอาโค้ดฮีโร่ฟรีใช่ไหม
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
ได้ อะไรเนี่ย เม็ก เปลี่ยนแปลงสถานภาพ ไม่เอาแล้วมังกร มานี่เม็ก มันโยนเร็วดีอะรู้สึกสะใจ มันโยนเร็วมาก ปังปัง มันโยนเร็วมาก อันนี้สองดาวสามดาวสามดาวไว้หลังๆก็ได้ น่ารักดี สองดาวที่ห่วยๆไว้หลังสุดไปเลย ไม่มีประโยชน์ จากการคำนวณนะครับ มันต้องใช้การเกิดของลูกโกเลมมันนี้ให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นผมคาดเดาไว้ว่าเจ้านี่จะโดนในการตีครั้งสุดท้ายตอนอยู่ตรงนี้ครับ มันคือการคำนวณครับ เจ้านี่ไม่เอาเหรอ เนี่ยว่ะตาหน้าก็จะขายอยู่แล้วแหละ ตาหน้าอัพดาวแล้วก็หยิบมาตัวหนึ่ง ไม่ก็ ขายรีแล้วก็ลองอีกทีหนึ่ง ตีทีบ้านบึ้มอ่ะบอกเลย โอ้แย่แล้วฮาเวสโกเลมเรา ว่า มันมีไอ้เจ้านี่แต่ตานี้เลยเหรอ ที่เหลือ stat เราแบบมันนำแล้ว โอเคเกินไหม โอม โอมไม่ตายเจ็บหนักสามสิบสามเหลือหก โอม ผมไม่รู้ว่าคุณใช้เทคนิคอะไรนะ
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
อ่ามังกรเริ่มโผล่มาแล้วเห็นไหม ก็สรุปกลายเป็นเม็กแล้วครับ ไม่เอานะอย่าทำให้ผมต้องเล่นเม็กล้วนเถอะเนาะอย่าเลยเนาะอย่านะ เยี่ยม ถ้าเป็นเจ้านี่ผมโอเค โอเคโอเค หลายคนไม่ค่อยชอบอะแต่สำหรับส่วนตัวผมว่ามันก็โอเคนะ แต่ถ้าเจ้านี่ฆ่าได้เยอะๆไอ้นี่ buff สนุกแน่กลายเป็นแบบว่า stat เป็นหนึ่งอีกตัว stat โหด ซึ่งมีเจ้านี่โหดอยู่แล้วด้วยให้มันเรียงกันไม่เอาผมว่าอย่างนี้ดีครับ เจอเจ้านี่ผมไม่รู้ว่าเอามันกั้มมันจะโหดขนาดไหนมันเล่น deck มังกรครับไม่น่าไม่ค่อยเจอมังกรคนเล่นมังกรเยอะมาก นี่มังกรสี่ตัวคนนี้มังกรสามตัวคนนี้มังกรสี่ตัวคนนี้มังกรสามตัวคือมีคนเล่นมังกรเยอะ มังกรมันเลยไม่ค่อยโผล่มาให้เราเห็นครับเป็นอย่างนี้แหละ ผมคิดยังไงกับ card ใหม่ใช่ไหม card ใหม่น่าเล่น ยังรู้ไม่เยอะเท่าไหร่ว่า mechanic ที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่มันเป็นยังไง
ทุกคนเล็งเล่นงานเจ้าอยู่ระวังตัวนะ
ผมก็ไม่เชื่อหรอกว่าแบบคนที่ทำเกมมาบางทีเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันมี combo แบบเนี้ยที่มันสามารถเกิดขึ้นได้กับเกมนี้ทำไมมันทำไมมันบอดกระจอกกระจอกยังไงไม่รู้ กระจอก โชว์พลังที่แท้จริงออกมามังกรห้าหก ปับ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 อีกทีไม่ตายนี่หว่าอ่า ขอโทษนะ ดาวเยอะไปหน่อย โอ้โห เต็มที่เลยฮะ สิบแปดโอม ดวงกราว เล่น Demon Hunter โชว์หน่อยครับ มันยังไม่มาครับ
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
<laughs> ให้มันมาก่อนแล้วเราค่อยคุยกัน โอเค ให้มันมาก่อน เอาล่ะ Discover มังกร วับ เจ้านี้ก็ดี เจ้านี้ก็ได้ เพื่อความเท่ ไอ้นี่
ระบบป้องกันออนไลน์
สี่มั้งสามตัว ไม่มากไม่น้อยกำลังดี ท้อนนะถ้าท้อนเอามาแบบ อยู่ข้างหลังสุดอย่างนี้ไปก็ได้นะเออไม่ติดอะไร ตีนี่ก่อนแล้วนี่ต่อแล้วก็นี่นี่ต่อ อันนี้ปั๊บตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆกัน Demon Hunter เป็นอีลีแดนใช่แล้วทำไมมาทำ YouTube ครับ ก็ ตอนนี้จริงๆไม่ได้ทำแค่ YouTube นะ Facebook ด้วยทำทั้งสองที่พร้อมกันเลย มาแปดเจ็ด หก ห้า สี่และก็สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ผมชื่ออะไรครับ
ดูซิว่าจะครองที่หนึ่งได้ตลอดไหม
ชื่อปั่นครับ ชื่อเล่นนะ เอาแค่ชื่อเล่นพอเนอะ พอนะ เอาละคุณเผาแค่หนึ่งผมไม่เจ็บหรอก แต่คุณทำให้ผมเสีย ดี วาย Shield นั่นแหละ ปัญหา ของสังคม โอเคไม่ตาย เสร็จเลย ปูด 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 ชอบจริงๆเลย ไม่ตายด้วย เพราะดับบัฟมา โหซัดมันเรียกลูกเยอะไง โอ้โห แล้วมันก็เรียกลูกอีกที หลายการจริงๆ คนคนนี้ ยังจะเรียกลูกอีก ดาวหายไปเยอะเหมือนกันนะ แต่เขาก็เจ็บอยู่ดีครับ ห้า ไอ้สี่กับนี่เป็นหก บวกไอ้นี่เป็นสิบเอ็ด โอเค สวัสดีครับ เอานวดปิดส่งผลต่อ
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
พี่เยอะไหมครับไม่ไม่เยอะไม่เยอะเลย เฉยเฉย เดี๋ยว คุณกำลังจะลากผมให้ไปเจอกับอะไร คุณกำลังจะทำอะไร อุ้ย เจ้าบ้านี่ กึ่งกึ่งแบบ นี่สักนิดหนึ่งเอ้ย จริงๆก็ไม่อยากได้นะ แต่เหมือนจะต้องทำ หาหกดาวอะ แวบ พิษมา คุณตายแน่ผมเตรียมอาบน้ำยาไว้ที่มีดเล่มนี้อยู่แล้ว คุณตายแน่ โอ้โหสวยงามเลยโอ้โหแย่เลยไม่รู้จะเอาอะไรออก ไอ้นี่ก็ดีนี่ก็ดีเนี่ยนี่ดีหมดเลยนะเนี่ย เอามาทำแบบนี้ไว้ก่อนแล้วกัน ทุกคนเชื่อผมนี่คือเพลย์ที่ดี ไอพิษตัวเนี้ยจะเป็นตัวไว้ฟาดไอ้เจ้านี่ในตอนจบครับผมว่า Attack มันน่า เอช พี มันน่าจะประมาณแบบเกือบเกือบสามสิบอะ
เจ้าทำได้แน่ ดูสินำลื่อเลย
เอชพีนะมันเกือบน่าจะเกือบสามสิบ ถ้าพวก ดี วาย Shield พวกนั้นไม่ได้ช่วยผมเท่าไหร่ผมก็ต้องใช้พิษเนี่ยปิดมันในตอนจบอยู่ไหนเนี่ยสามสิบเอ็ด ผมวางแผนมาแล้วครับ ผมคำนวณมาแล้วครับ เออซัดไอ้นั่นเยอะๆอุ้ยโดนก่อนเลยอะ เซ็ง อ่ะไม่เป็นไร ดี วาย Shield เรากลับมา อ่าโอ้ยไม่มันตีพิษเราตาย เราต้องตีสดแล้วครับตอนนี้ เราใช้เทคนิคตีสด อึก ตีขวา ไม่มันกำลังจะตีเออเราแพ้หรือนี่ ไปเออเออเอออ่ะเสมอเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตีซ้าย แพ้ ถ้าตีไอเม็ดซ้ายเราเสมอไงนี่เราโดนมาเก้าเลยเห็นไหมโอ้โห ตุ๊บไม่เป็นไร เฉยเฉย แวบ
แค่พ่ายแพ้แต่ไม่ถึงตาย มันจะทำให้เจ้าแกร่งขึ้น
แก่งขึ้นแก่งขึ้นเยี่ยมเยี่ยม โทษนะผมแค่เอาคุณมาใช้งานแป๊บเดียวแล้วผมก็โยนคุณทิ้ง ผมขอโทษ ที่ผมทำแบบนี้กับคุณนะนะ มังกรเรามีแค่สี่ตัวคงจะไม่งามเท่าไหร่คือแบบไม่อยากจะไม่อยากจะเล่นเม็ก ขนาดนั้น ถ้าเราขายเจ้านี่ทิ้งไปไม่ต้องมีท้อนหรอกผมว่า เราก็เอามังกรตัวอื่นมาแทนเช่นเจ้านี่
ที่นี่ไม่ต้อนรับ
บวกตาละสี่ทุกสองตัวนั้นบวกตาละสี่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 ก็โอเคนะตาหน้าอัพดาวได้ละ ลองดู โอเค เคย punza จะใส่ legend ใหม่ของพาลาดินไหมที่เอาใบ buff ขึ้นมือ
ทุกคนเล็งเล่นงานเจ้าอยู่ระวังตัวนะ
เดี๋ยวลองขอขอขอดูก่อน ใบ buff ขึ้นมือมันจะลดมือเปล่าๆถ้าอยู่กับผมอะ buff ให้กับไอ้เจ้านั่นดีเยี่ยมเลย หรือ ใครตีก่อนเราตีก่อนได้เปรียบ ไม่ตายเราตีอีกทีนึง โอ้ตาย มันมันตีแม่นจังเลยอะ โอ้โหไปเคาะมันตอนนี้ไม่มีผลหรอก ทำลาย ดี วาย Shield มันเรียกห้าห้ามาเพราะเป็น Overkill ครับ สักแย่แล้วสิ โอ้โห มันตีแบบมันซัด มันลุมซัดเลยอะ อย่าอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ เออ นั่นแหละ เออ เออ ช่างมัน หนึ่งหนึ่งเคาะชนะ เยอะเลย damage เยอะมาก โหมดนี้จะคล้ายๆ Auto Chess ครับ อ่า แฟบ
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
ผมไม่คิดจะเปลี่ยนบอร์ดอยู่แล้วอะ อืม มาเอ็กซ์หน้าจริงๆโชว์โอ๊ย ไอ้บ้าที่มันยังไม่ตายอะอ่ะ ใบนี้ผมชอบ แต่มันก็ไม่ได้ดีเยี่ยมขนาดนั้น ถ้ามันไม่ได้แรงสูง แต่ตอนนี้เรามีมังกรสองตัวผุดออกมา เอาทูตแห่งไฟดีกว่า เราจะเอาทูตแห่งไฟมาเพื่ออัปเกรดมัน สองตัวขวานั้นผมก็อยากทำให้มันกลายเป็นทีเอ้ยแบบเป็นสีทองด้วยนะ YouTube กับเฟซตอนนี้ไหนประสบความสำเร็จกว่า ไม่ไม่น่าจะมันมันเหมือนกันทั้งคู่อะผมว่า ตอนนี้สายโหดใน Battleground อะไรอะมุ่ง งง ตัวที่ buff ทันทียังจะดีกว่า Legend Paladin อะแต่ตัว buff มัน buff ตัวเองไง แต่ว่าการที่เอา card buff ขึ้นมือมันมันใส่ให้กับอย่างอื่นได้ไง แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่ว่าเราแบบ มองมองมุมมองมันในรูปแบบแบบไหน จริงไหมเอาบ๊อบเงียบ
เจ้าทำได้แน่ ดูสินำลิ้วเลย
ครับ มอบดาบกายสิทธิ์ให้นะครับ มาเลยเจ้าแรดดูซิว่าคุณเป็นทีมอะไร ทีมแปลกๆ ลองมาสู้ดูก็ได้นะ ไม่ตาย ดี วาย Shield สวยแล้ว เยี่ยมมาก ตีตัวนั้น ดี วาย Shield กลับมาใหม่ขอบคุณมาก เออ อึกไม่ตาย ดี วาย Shield ตายซะแล้ว ตีไป เยี่ยม ไม่ตาย ไม่ตาย สวย ไม่เป็นไร อย่างนั้นก็ได้ ดี วาย Shield กลับมา ชนะเลย ดี วาย Shield วันนี้กลับมา อืม มันได้บอลเดอร์ เปอร์เซ็นต์ชนะคือต้องเคาะ ดี วาย Shield วันนั้นก่อน อย่างเงี้ยดี เยี่ยมชนะ คุณจะชนะห้า damage หรือเท่าไหร่ โอเค คุณยอมแค่นี้ ก็ยอมโดนเพิ่มอีกสอง โอ้ม ลุงตู่เฮ้ย เดี๋ยวเกี่ยวไหม
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
คุณอย่าพูดอะไรแบบนั้นในนี้สิครับ นี่เจ้านี่ก็เก่งนะ แบบ ดี วาย Shield เสียแล้วแบบได้ได้ stat บวกขึ้นเรื่อยๆ นี่มันดีนะ เชื่อผมเถอะ
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
คือเราเราเจอคนที่มันแพ้ไปแล้วไงเราเลยโอเค
The Black Wing.
ประมาณเนี้ยน่าจะดี อย่างน้อยมีมังกรสี่ตัวเจ้านี้ก็บอกกับตาละสี่สี่มันก็ยังน่ารักอยู่ดีเนาะ แล้วให้ดีไวชิลเคาะมาเรื่อยๆเจ้านี่นี่บวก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  ขั้นต่ำก็คือบวกสักสองแล้วอะ ก็บวกสี่เข้าไป ขั้นต่ำก็จะกลายเป็นเจ็ดสิบ ก็ไม่ได้สูงมากแต่ถ้าได้มากกว่านั้น ก็น่ารักขึ้นไปเรื่อยๆไง อืม จากสภาพผมเพิ่งกลับมาจาก Dead by Daylight คงรู้อะครับฮะ
เจ้าทำได้แน่ ดูสินำลิ้วเลย
แต่วันนี้วันเกิดลุงนี่ อ๋อวันเกิดลุง เฮ้ยซัดซัด โอ้ซัดดีด้วยสิ ไม่เป็นไรใช้ดีไวชิลครั้งเดียวปัญหาของผมคือไอ้ตัวนั้นนั่นแหละ คุณไม่คิดเหรอว่า เอช พี คุณมันสูงไปนิดนึงอะ ไม่คิดโอ้โหดีไวชิลเสียละ อ่ะโอเคตีดี ได้อยู่ เออตีตัวนั้นให้ตายที่เหลือลุมไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็ตาย ลุมมันลุมมันจบ เราไม่แพ้คนที่มันแพ้ไปแล้วหรอกและสองคนนี้นะผมเดานะว่าว่าหนูจะแพ้ครับ ไอ้นี่จะชนะ ตายจริงด้วยแล้วเราก็ต้องมาเจอไอ้หนึ่งหนึ่งกับไอ้เจ้านี่
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
เหนื่อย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  ไอ้นั่นมันร้ายอ่ะไอ้ตรงที่ว่า อ๋อ ดูหน่อยสินี่มันตัวทองเราตัวที่สองของเกมนี้เนี่ย คุณได้ยินไม่ผิดหรอกตัวที่สองฮะ ผมเล่นมาตลอดเดี๋ยวเพิ่งได้แค่ตัวที่สอง มันฮาเนอะ น่าคิด คือยังไงก็ต้องมีไมค์หน้า หรือเปล่า จำเป็นขนาดนั้นหรือ หนึ่งตัวแน่นอนอยู่แล้ว ตัวไม่รู้ ขึ้นอยู่กับดวงนะครับให้ทุกอย่างมันเป็นแบบการตัดสินจากดวงแล้วกัน คุณเคยทั้งเกมไม่ได้ทองเหนื่อยแย่ ผมแบบต้อง buff attack ให้กับหุ่นข้างหน้าหุ่นข้างหน้าไม่จำเป็นต้องเป็นทอง แต่ตัวถ้าถ้าถ้าเป็นทองคือไอ้มังกรสี่กับแม็กซ์หน้าเนี่ยโอเค
เจ้าทำได้แน่ดูสินำลิ้วเลย
ดูว่าจะเป็น battle สุดท้ายหรือเปล่า ผมใช้เทคนิคดูอนาคตครับ ผมว่า stat มันน่าจะเจ็ดสิบอะหกสิบหกพิษจ๋าทุกตัวมันโหดมากเลย เตะตีซ้ายถูกต้อง เจ้าตัว stat ไม่ได้สูงมากมาตีแล้ว ทนเฮ้ยมันไม่ใช่ overkill ยาโอเคอยู่แค่นั้นแหละดีมาก เยี่ยมโอ้ไม่ใช่ยังไม่เยี่ยมโอ้ยเมื่อกี้มันจะตีหกสิบหกอยู่แล้วเห็นหัวมันไปแล้วแบบเฮ้ยผมดีใจแล้วมันโดนแล้วโอ้โหยับยับยับเยิน ยับเยิน ใจเย็นก่อนสหายพระอานนท์ <laughs> stat มันสูงไปครับ แล้วมันได้มาริกอสไปแล้วด้วยสิบเจ็ด damage ผมโดนมาสิบสองเหรอเอ้าสมอง ไม่เป็นไรเราถ้าถ้าถ้าเล่นดีๆเรายังทนได้สองที
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
buff มังกร buff มังกร buff ยังไงก็โดนทีเดียวตายอยู่ดีอะสิ่งที่ช่วยเราคือดีไวชิลครับไม่ก็พิษ คือสองตัวนี้เท่านั้นไม่ก็ต้อง tran transfer ทุกตัวของเราให้กลายเป็น transfer ทุกตัวของเราให้กลายเป็นนี้ให้หมดอะถ้าผมใส่พิษให้เจ้านี้ได้นะผมโอเค ไม่มา ผมอยากใส่พิษให้เจ้าเนี่ย ไม่มา มาเอ็กซ์หน้า โอเค
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
อ่ะหวังว่าเราจะได้อะไรที่มันแบบว่าใช้ได้หน่อยนะ
เฮ้ย triple นี่นาเอารางวัลไปเลย
ไม่ได้ช่วยจริงๆมันไม่ได้ช่วยเลยอะ มีสองตัวยังจะดีสักกว่าอ่ะถ้าจะให้พูด ใช่ไหมผมว่ามีสองตัวยังจะดีสักกว่า
มือนิ่ง ๆ
ผมอยากใส่พิษให้เจ้าเนี่ย นี่คือวิธีชนะผมนะเนี่ยอยากได้สักสองตัว
ดูซิว่าจะครองที่หนึ่งได้ตลอดไหม
ไม่หรอก transfer มังกรทุกอย่างให้กลายเป็นแบบไม่ไม่ใช่มังกรไปแล้วเนี่ย แล้วมันบวก stat ขึ้นเรื่อยๆได้มันกลายเป็นเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสี่ damage อะไรบ้าบอกระคังข้างฝาเยอะชะมัด เฮ้ยโอ้โหมันตีตัวซ้ายเราด้วยฉลาดด้วย ฉลาดนักเหรอ มาดิครับเจ็ดสิบ เห็นแล้วแบบเหนื่อยชะมัด เหนื่อยเหรอ สวยละ แผนการเรียก ดี วาย ชิลของเราไม่ทำงานครับ เราต้องซัดตัวอื่นให้หมดเฮ้ยพิษตาย เฮ้ยอย่างนี้ เฮ้ยอย่างนี้ เออ ขอโทษนะ damage คุณมันต่ำเกินไปครับ มันเอาไอ้ตัวหกสิบนั่นน่ะตีพิษเราจบเลย คือถ้าพิษเรามันเคาะไอ้ตัวนั้นได้เราจบเลย ผมบอกแล้วไมเอ็กซ์น่าคือสำคัญ เราบอกมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับไมเอ็กซ์น่าคือตัวที่จะทำให้เราชนะได้
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
มันไม่ใช่ใครอื่นแล้ว มันคือนาย แม้ผมอยากทำให้เจ้านี่เป็นพิษไง ถ้า buff มันให้ attack มันไม่จำเป็นต้อง attack เยอะ คือมันเอาชีวิตรอดด้วย Divine Shield ครับ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เอาชีวิตรอดด้วย Divine Shield ไอ้ดีนี่ไม่ช่วยหรอก กล้ามเนื้อไม่ช่วย คุณเชื่อผม ผมไม่มีทางรวมร่างมันสองตัวให้เป็นตัวเดียวกันแน่ ตัวเดียวเนี่ยดีสุดแล้ว ไม่ ผมจะไม่เสียตังค์ ผมอยากทำให้มันเป็นพิษ หรือไม่ก็ something กับมันไอเนี่ย อย่าแกล้งกันอย่างนี้
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
ไอเนี่ยจะทำให้ Divine Shield มันเกิดขึ้นมาได้ใหม่เรื่อยๆอีก เอ้ย นั่น Divine Shield อืม
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
พลาด น่าจะเอา Divine Shield ตัวนั้น พลาดโง่ๆเลย พลาดโง่ ไม่ชอบเลย
ทุกคนเล็งเล่นงานเจ้าอยู่ระวังตัวนะ
สวัสดีจ้ะ โอ้ยไม่ มันตีตัวนั้น ไม่ตายเราหายไปหนึ่ง โอ้โห มันตีอะไรของมันนั่นน่ะ ไม่มีทาง เราต้องชนะด้วยการ ซัด เท่านั้นแล้วอะ พิษ นั่นแหละ มันซัดพิษอีกแล้ว ไม่เข็ดนักเหรอ ไม่เผ็ดใช่ไหม ไม่เข็ดตีถูกตัวเยี่ยม เออ เออ ดีไวชิวกลับมา มาดิตีอะไร ตีอะไร มาดิครับ มาดิครับ ตี เออ ชนะไงล่ะ <laughs> ร้อย damage เมื่อกี้แต่ตัวนี้มันห่วยอะตัวนี้มันโอเคไง ระเบิดครับผม โอ้โหเกือบดีแล้ว โอ้โห นี่ขนาดผมไม่ได้ใช้ full potential ของสิ่งที่มันมีอยู่ในนี้นะ ก็ชนะอยู่ดีครับ very good.